สถานการณ์ในชีวิตมันไม่ได้แบบ โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพลิกมุมอะพลิกมุมมองในทุกๆเรื่อง เห็นพยายามบอกตัวเองว่ามองหาข้อดีในเรื่องนี้ก่อน แล้วใจเราที่มันเคยหนักมันจะเบาลง คิดลบน้อยลง น้อยลง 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 มันจะฝ่อของมันไปเอง แล้วมันจะอันนี้มันจะใหญ่ไปเอง แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กล้ามเนื้อนั้นน้อยที่สุด มันจะฝ่อลง <laughs> มีใครเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราต้องคิดบวก เราคิดบวกเราได้อะไร แล้วคนคนคิดบวกมันเจอแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยแล้ววะ แล้วคนคิดบวกมันก็โลกสวยไปวันๆ อ่ะ วันนี้ฉันจะมา ชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนฟังว่า ประโยชน์ของการคิดบวก โลกของคนคิดบวก มันเป็นอย่างไร มันส่งผลยังไงกับชีวิต ฉันจะบอกเลยว่าชีวิตฉันช่วงตั้งแต่เกิดมาจนถึงแบบ สามสิบ กลางๆนะ สามสิบ กลางๆ ฉันเป็นคนที่ดราม่ากับชีวิตมาก ฉันเป็นคนที่เนกาทีฟมาก ฉันเป็นคนที่ คิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่เจออะไรไม่ดี คิดว่าโลกนี้มันมีแต่เรื่องไม่ดี อะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วทำไมฉันถึงกลายเป็นคนคิดบวก เพราะไปมาๆเนี่ย ไปๆมาๆ ฉันรู้สึกว่าฉันอึดอัด ฉันไม่มีความสุข แล้วฉัน รู้สึกว่าตัวเองแวดล้อมไปด้วยพลังงานเนกาทีฟทั้งนั้นเลยอะ พอฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่แฮปปี้กับตัวเองแล้ว ฉันต้องการเจอคนที่มัน ฉันต้องการได้พลังงานที่มันแฮปปี้อะ ฉันก็ไปดู เริ่มแรกเลยนะ ฉันไปดูจากโซเชียลมีเดีย จาก YouTube คนนู้นทีคนนี้ที แล้วมันเป็น YouTube พลังงานบวก สอนในเรื่องของกฎแรงดึงดูด สอนในเรื่องของการมองโลกในแง่ดี แล้วฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุข มันเป็นความสุขที่ถูกส่งผ่านมาจากพลังงานที่เขาส่งออกมา แล้วเรารู้สึกว่าเรา เราเป็นสุขอะ แล้วเราชอบอารมณ์เนี้ยมาก เราก็เลยมานั่งถามตัวเองว่าทำไมฉัน เวลาฉันฟังเรื่องแบบเนี้ยแล้วฉันรู้สึกเป็นสุข แล้วทำไมฉันใช้ชีวิตของฉันแล้วฉันรู้สึกไม่เป็นสุข เพราะ ชีวิตที่ฉันอยู่อ่ะคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความเนกาทีฟ คำเพื่อนที่อยู่ในสังคมที่ต่างคนต่างนินทาว่าร้ายกัน ต่างคนต่างตำหนิคนนู้นคนนี้ ต่างคนต่างไม่ชอบใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือสิ่งที่คนอื่นมี แล้วก็มองโลกในแง่ที่เขาใช้คำว่ามองโลกในสิ่งที่มันเป็น มองโลกตามความเป็นจริง นี่คือเบสิกของโลกที่ฉันอยู่ในในในก่อนหน้านั้น จนกระทั่งฉันเปลี่ยนมาเป็นคนคิดบวก ฉัน พยายามเหลือเกินที่จะรักษาพลังงานบวก จริงๆ ฉันบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะ เขายกตัวอย่างเรื่องของการคิดบวกคือ สมมุติว่าเราเป็นคนที่ใช้กล้ามเนื้อของ negative ตลอดเวลา เขาบอกว่ากล้ามเนื้อของมนุษย์มันจะมีสองรู อ่ะสองรู ฉันให้ดูสองรู รูนี้เป็นรูของ negative รูนี้เป็นรูของ positive อ่ะอย่างนี้นะ แล้วเอ่อวันหนึ่งเนี่ยเธอเป็นคน แล้วรูไหนที่มันออกกำลังกายเยอะสุดมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ ว่าถ้าวันนี้เธอเป็นคนที่คิดลบ คิดลบตลอดเวลา เจอเรื่องอะไรคิดลบ คิดลบ คิดลบ รูเนี้ยมันจะ มันเหมือนจะมีความคิดลบอ่ะ มันจะเหมือนเราโยนลูกบาสอ่ะ ลูกบาสเข้ารูไหนบ่อย รูนั้นจะโตขึ้นรูขึ้น คิดลบ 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 โยนเข้าแล้วนะ โยนเข้าไปเรื่อยๆ แล้วรูเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้น อีคิดบวกที่นานๆมันคิดทีเนี่ย มันก็จะฟีบลง ฟีบลง ฟีบลง จนกล้ามเนื้อมันพัง จนกล้ามเนื้อมันฟีบ มันใช้งานไม่ได้ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากคนที่มีอันนี้ใหญ่และอันนี้เล็กได้ไง คน negative ใหญ่แล้วก็ positive เล็กได้ไง เปลี่ยน โยนความคิดใหม่ให้ตัวเอง โยนความคิดบวกให้ตัวเอง เป็นคิดบวก คิดบวก คิดบวก คิดลบ น้อยลง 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 มันจะฝ่อของมันไปเอง แล้วมันจะ อันนี้มันจะใหญ่ไปเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กล้ามเนื้อนั้นน้อยที่สุด มันจะฝ่อลงนะคะ อันนี้คือเป็นเป็น basic ภาพที่ชัดมากสำหรับการคิดบวก ทีนี้การฝึกคิดบวกถามว่าทำยังไงเราจะคิดบวก เราจะตื่นขึ้นมาวันนี้คิดบวกเลย ไม่ ถ้า nature เธอเป็นคน negative อยู่แล้ว ถ้า nature เราเป็นคน negative มองเห็นแต่เรื่องร้ายๆ มองเห็นผู้คนร้ายๆ ชอบ toxic ชอบนินทาว่าร้าย ชอบดราม่า ชาวบ้านเขาพูดอะไรก็ไปยุ่งกับเขา ไปเป็นเกรียนคีย์บอร์ดอะดราม่าหมดละพวกเนี้ย เขียนเห็นอะไรอยากด่าเขาก็ด่า เนี่ยแปลว่าเธอเป็นคน negative ละทำยังไงล่ะฉันจะเปลี่ยน หนึ่งคือพยายามมองหาสถานการณ์ดีๆ ในทุกเรื่อง เขียนสิ่งดีๆ คิดอะไรออก คิดอ่านับสิ่งดีๆ ที่มีที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน มองเห็นแต่เรื่องดีๆ ก่อนนะคะ เขาบอกว่า คนที่คิดบวก คนที่คิดบวกได้ ไม่ได้แปลว่าชีวิตเขามีแต่เรื่องดีๆนะ ฉันก็กล้าพูดว่าชีวิตฉันไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆ แต่คนเหมือนชีวิตฉันก็เหมือนชีวิตของคนทั่วไปที่มันมีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนฝึกการคิดบวกแล้วอะฝึกเห็นสิ่งดีๆ ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เรามองหาเรื่องดีก่อนด้วยการใช้คำว่า เรื่องนี้จะต้องสอนอะไรฉันสักอย่าง แล้วเราจะเห็นเลยว่าเรื่องนั้นอะมันให้อะไรเราบ้าง แล้วเราจะได้ประโยชน์จากมันอะเรื่องอะไรบ้าง หรือโชคดีจังเลยที่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นมา แล้วเราจะแล้วเราจะเห็นความโชคดีของเรื่องเรื่องนั้น พอเราคิดแบบนี้ปรากฏว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสถานการณ์ร้ายๆเราไม่ได้ตื่นเต้นกับมัน พอเราไม่ได้ตื่นเต้นกับมัน ก็แปลว่าเราไม่เห็นที่เราไม่ตื่นเต้นกับมัน เพราะเราไม่เห็นมัน เราไม่เห็นมัน ถามว่าเราไม่เห็นมันจริงๆไหม ไม่เห็นเพราะว่าเรารู้ว่าในทุกสถานการณ์มันมีเรื่องดีอยู่ มันก็เลยเปรียบเสมือนว่าในทุกสถานการณ์อะเรามองเห็นแต่เรื่องดีๆ มันก็คือคำว่าโลกสวยอะจริงๆไม่ได้โลกสวย จริงๆ คือเราแค่เลือกที่จะมอง bright side มากกว่า dark side การคิดระหว่างเหตุการณ์เนี้ย ระหว่างคิดบวกกับคิดลบอะแล้วคิดอะไรมันมีความสุขกว่า ไม่ว่าเราคิดลบก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา คิดบวกแต่เราได้ใจที่สบายขึ้นอะไรมันดีกว่ากันมันก็ต้องคิดบวก เราก็เปลี่ยนไปคิดบวกดีกว่า มีบทความหนึ่งเขาพูดว่ามองหาอะไรก็จะเห็นอันนั้น เห็นอะไรเยอะสุดก็จะเห็นสิ่งนั้นเยอะสุดในชีวิต ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่คิดลบ แล้วเราก็มีความเชื่อว่าโลกนี้มันแย่ มีแต่คนไม่ดีเต็มไปหมดเลย เชื่อไหมว่าเธอเดินไปไหนเธอจะเจอแต่คนไม่ดีเต็มถนนเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอคิดว่าโลกนี้มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่คนดีๆเต็มไปหมด เธอจะเห็นแต่คนที่ ดีๆเต็มไปหมด เหมือนกับอ่ะลองดูเลยง่ายๆเลย สมมุติว่าเธอต้องการรถยี่ห้อหนึ่งสีหนึ่ง อ่ะ Honda ก็ได้ เธอต้องการ Honda สีขาว ตั้งใจละว่าจะซื้อ Honda สีขาว คิดอยู่ว่าฉันจะต้องได้ Honda สีขาว ภาพในหัวฉันชัดเจนมากว่าฉันจะได้ Honda สีขาว เธอเชื่อไหมว่า ไม่ว่าเธอเดินทางไปที่ไหน เธอจะเห็นแต่ Honda สีขาว เพราะนั่นคือสิ่งที่เธอมองหา มองหาอะไรก็เห็นอันนั้น ทุกอย่างที่เราคิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ทุกอย่างที่เราคิดว่าเราเป็นหรือเราได้ เราจะได้สิ่งนั้นเสมอ เราคิดว่าเราล้มเหลว เราก็จะเป็นคนล้มเหลว เราคิดว่าเราเป็นคนโชคดี เราก็จะเป็นคนโชคดี เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการฝึกคิดบวกอ่ะ หนึ่งคือให้ระวังความคิด ให้ระวังคำพูด ให้ระวังนิสัย เพราะมันจะกลายเป็นผลในอนาคต สิ่งหนึ่งที่พี่ได้ตั้งแต่พี่เริ่มฝึกของการคิดบวกก็คือใจที่มันเบามากขึ้น ใจที่มันสุขมากขึ้น ถามว่าก็อย่างที่บอกอะสถานการณ์ในชีวิตมันไม่ได้แบบ โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพลิกมุมอะพลิกมุมมองในทุกๆเรื่อง เห็นพยายามบอกตัวเองว่ามองหาข้อดีในเรื่องนี้ก่อน แล้วใจเราที่มันเคยหนักมันจะเบาลง ทุกครั้งเลยนะ ทุกครั้งที่พี่เจอเรื่องราวร้ายๆอะพี่จะชอบถามตัวเองว่า พี่จะชอบบอกตัวเองว่ามองหาเรื่องดีๆในเรื่องนี้ก่อน มีเรื่องอะไร ก่อนที่จะมองหาเรื่องร้าย คนที่เป็นเนกาทีฟอะจะมองหาเรื่องร้ายในเรื่องนี้ก่อน แต่สำหรับตัวตัวเราที่เรากำลังอยู่ในช่วงฝึกเนี่ย เราก็จะมองว่ามองหาเรื่องดีในเรื่องนี้ก่อน เรื่องเรื่องดีๆในเรื่องนี้คืออะไร พอเห็นปุ๊บเนี่ย เราจะลืมเรื่องร้ายไปเลย เพราะเราได้เรื่องดีแล้ว เขาบอกว่าคุณฟีดอะไรให้จิตใจคุณน่ะ สิ่งนั้นก็จะเติบโต คุณฟีดความสุขความสงบให้จิตใจคุณ จิตใจความสุขสงบก็จะเกิดเติบโตในจิตใจคุณ คุณหว่านเมล็ดพืชอะไรให้จิตใจคุณ สิ่งนั้นก็จะเติบโต คุณหว่านเมล็ดพืชของความสุข หว่านเมล็ดพืชของความมั่งคั่ง หว่านเมล็ดพืชของความ positive สิ่งนั้นก็จะยิ่งเติบโต หว่านเมล็ดพืชของความ negative negative ก็จะยิ่งเติบโต หว่านหว่านเมล็ดพืชของความโชคร้ายไม่มีอะไรดีเลย สิ่งนั้นก็ยิ่งเติบโต แล้วก็ในระหว่างที่เราฝึกคิดบวกอะบางทีมันก็จะมีความแบบไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เอาจริงๆ ช่วงเริ่มต้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เขาใช้คำว่า fake it until you, until it happen คือ เวลาที่เจอเรื่องราวร้ายๆอะแล้วเราคิดว่ามันต้องมีเรื่องดีขึ้นขึ้นอะมันต้องเราต้องเชื่อว่ามันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ตอนแรกๆอะมันไม่เชื่อหรอก มันไม่เชื่อหรอก แต่ ให้วางใจให้เชื่อมันก่อน เฟกมันไปเรื่อยๆว่าเชื่อ มันจะมีข้อขัดแย้งใดๆตีกันในหัวก็ไม่เป็นไร เชื่อมันไปก่อน แล้วมันจะค่อยๆเห็นภาพนั้นเอง พอมันค่อยๆเห็นภาพนั้นเอง มันจะค่อยๆมีบทพิสูจน์มาเองว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดดี เมื่อเราเชื่อว่ามันจะมีแต่สิ่งดีๆ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ใจเรามันจะค่อยๆ เหมือนเรา เหมือนเราออกกำลังกายอ่ะ เราอยาก เราอยาก เราอยากมีกล้ามใช่ปะ เราต้องออกกำลังกายเป็นประจำ เราไม่สามารถมีกล้ามได้ในภายในวันเดียว เราอยากให้กล้ามเนื้อเราเติบโต เราไม่สามารถทำให้มันเติบโตได้ในวันเดียว เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มันถึงจะโตได้ ก็คล้ายๆกัน และสิ่งหนึ่งนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่เราต้องท่องไว้ขึ้นใจก็คือว่า เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้ เราไม่สามารถควบคุมผู้คนได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเอง เราควบคุมสภาวะใจของเราได้ นั่นถึงได้บอกว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดี ไม่ว่าจะไม่ดีสถานการณ์ต่างๆ ผู้คนต่างๆที่เข้ามา อะไรก็ตามที่มันไม่ดี เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ เราไม่สามารถควบคุมเขาได้ แต่เราสามารถควบคุมข้างในของเราได้ ให้มันตื่นเต้น ให้มันกระเพื่อมไปสิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้มันปรับมุมมอง ปรับทัศนคติที่มันเกิดขึ้นได้ เราเปลี่ยนที่เราเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่านี่คือทางแห่งความสุข ทำไมเราจะไม่เปลี่ยน ทำไมเราจะไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นอะไรที่ควบคุมได้อะ ก็ควบคุม อะไรที่ควบคุมไม่ได้ ก็ปล่อยวาง ใจเรามันจะได้เบาสบายขึ้น ถ้าเรามองไปรอบๆตัวเรา เราจะเห็นเลยว่าทุกอย่างในโลกของเรามันสวยงามมาก พระอาทิตย์ขึ้นก็สวย คุณเคยดูพระอาทิตย์ขึ้นสุดท้ายตอนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คุณเคยเห็นพระอาทิตย์ตกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เคยเห็นพระจันทร์ เคยเห็นดวงดาว เคยเห็น เคย enjoy กับพวกนี้เมื่อไหร่ หรือว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยความโหดร้าย ลมมันพัดมากระทบผิว เคยรู้สึกถึงความสวยงามนั้น เคยรู้สึกถึงความเย็นความสุขสงบนั้นไหม นั่งอยู่ใต้ต้นไม้เสียงนกร้อง เคยสัมผัสความรู้สึกความเป็นสุขอันนั้นไหม โลกของเรามัน มันสวยไปหมดเลยอะ ถ้าเรามองเห็น ถ้าเรามองเห็น เราจะเห็นทุกอย่าง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใจเรามันสามารถมีพลังบวก คิดบวกขึ้นมาได้ก็คือ สร้างบรรยากาศ สร้างบรรยากาศภายในบ้าน สร้างบรรยากาศรอบตัว สร้างบรรยากาศให้ เอ่อ ห้องของเรามันน่าอยู่ จัดห้องให้เป็นระเบียบ จัดห้องให้สวย หาดอกไม้ หาต้นไม้มาประดับ หากลิ่นหอมๆมาใส่ มันจะทำให้ ใจเราอ่ะ มันมี มันจะทำให้ห้องเราอบอวลไปด้วย อบอวลไปด้วยพลังบวก แล้วยิ่งบ้านใครรกๆอ่ะ แนะนำเลยว่าลองจัดบ้านให้มันเป็นระเบียบ ใครที่ลุกขึ้นมาแล้วไม่เคยพับผ้าห่มเลย ลองตื่นมาปุ๊บพับผ้าห่มแล้วหันมาดูเตียงตัวเองสิ ใจเรามันจะเป็นระเบียบ แล้วมันจะรู้สึกว่ามันมีพลัง มันเป็น energy ทุกคน ทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ย มันคือ energy แล้วมันเป็น energy ที่พอเราได้สัมผัสมัน มันจะเป็น energy ที่เบา energy ที่สบาย energy ที่ทำให้ใจเรารู้สึก อธิบายไม่ถูกอะแต่มันเป็น energy ที่พอเราได้เห็นสิ่งนั้น เราได้รับรู้ในสิ่งนั้น มันเป็นใจที่เป็น energy ที่ทำให้ใจเราเบาขึ้น อีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ให้ใจเราสุขสงบได้ ลองนั่งนิ่งๆ ไม่ใช่การนั่งสมาธินะ การทำสมาธิ นั่งนิ่งๆ ปล่อยให้ลมพัดหน้า เสียงมาได้ยินเสียง ลมกระทบผิว รับรู้ถึงลมกระทบผิว เสียงนกร้องได้ยินเสียงนกร้อง เสียงคนพูดได้ยินเสียงคนพูด ถ้าไม่มีอะไรเลยให้ดูที่ใจดูสิว่า ใจเราตอนนี้มันคิดอะไร มันกระเพื่อมยังไง เอาหาความสุขความสนุก เขาบอกว่า feel the sensation รู้สึกถึงประสาททั้งหกของเราอ่ะ มันรู้สึกอะไรอยู่ มันได้ยินอะไร มันเห็นอะไร มันรับรู้ถึงอะไร ใจคิดอะไร อันเนี้ยจะช่วยให้เรา observe ตัวเองได้ง่ายขึ้น จะช่วยให้เรารู้ว่าเราคิดอะไร รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ได้ง่ายขึ้น ย้ำอีกทีหนึ่ง คนที่คิดบวก ไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตเขาเจอแต่เรื่องดีๆ ชีวิตเขามีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แต่คนที่คิดบวกคือคนที่เห็นทุกเรื่องเป็นเรื่องดี แม้ในสถานการณ์ยากๆ แล้วมันก็เลยทำให้ แล้วสิ่งที่ทำให้เขาพูดว่าชีวิตเขามีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เพราะเขาไม่ได้เอาใจไปใส่ที่สถานการณ์แย่ๆ เขาเอาใจไปใส่ที่สถานการณ์แย่ๆนั้น มีเรื่องดีอะไรในสถานการณ์แย่ๆ และนั่นคือเรื่องที่ดี พอนึกภาพออกไหมคะ ก็สำหรับใครที่กำลังอยู่เดินอยู่ในสายของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของพยายามปรับ mindset จากคน negative ให้มาเป็น positive เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่า หนึ่ง ให้พยายามนับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต สอง คือใช้คำฮิตติดปากว่าโชคดีจังเลย เรื่องนี้จะให้อะไรฉันนะ โชคดีจังเลยที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น ฉันจะได้อะไรจากเรื่องนี้ ใช้ใช้คำฮิตติดปากพวกนี้นะคะ แล้วก็พยายามเอาตัวออกห่างจากคนที่ toxic จากสังคมที่ toxic จากใครที่เขาพูดนินทาว่าร้ายหรือเลิกดูข่าวเลิกไปเลยนะคะ แล้วก็พยายามเอาตัวไปอยู่ในสังคมที่เป็น positive ลองฝึกนั่งสมาธิอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที แล้วชีวิตเรามันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังอยากพัฒนาตัวเองให้มาเป็นคน positive thinking ไว้เจอกันคลิปหน้า SiriesDiary กลับมารักตัวเองอีกสักทีก็ดีนะ สวัสดีค่ะ